วันนี้เอายันม่านะครับ YM นะครับตัว YM มาให้ดูนะ ลูกค้า เอามาให้ดูตอนนี้ 10 กว่าคันนะครับเรามี YM ในสต็อกทั้งหมดประมาณเกือบ 30 คันนะครับคุณลูกค้าเกือบ 30 คันเลยนะครับ <laughs> ว่าทำไมเยอะจังเสียอ้วนโม้หรือเปล่า <laughs> ไม่โม้ครับพอดี YM นะครับ มีลูกค้าให้ความสนใจเยอะนะครับ ซื้อกันเยอะเลยนะครับ เสี่ยอ้วนก็เลยจัดเข้ามา 20 25 26 คันนะครับเอามานำเสนอนะครับ ก็สภาพดีทุกคันนะครับ มีรถ 300 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมง 1,500 ชั่วโมง 2,000 ชั่วโมงครับรถทุกคันก็จะสภาพดีค่อนข้างใหม่นะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะครับ ดาว 40,000 50,000 60,000แล้วแต่คันนะครับ สภาพยางก็สวยทุกคัน ดอกลึกทุกคัน สภาพเครื่องสภาพเกียร์ดีทุกคันนะครับ เข้ามาตอนนี้ก็เดี๋ยวนะแถวนี้ 4 คัน แถวนี้ 4 คัน4 32 11 คันจอดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาขนย้ายมาให้เรื่อยๆอยู่นะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดอยู่ประมาณ ก็ 26 คันนะครับ ก็ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับ เปิดดาวเปิดดาว <laughs> เปิดดาวนะครับ ลูกค้า ลูกค้าซื้อผ่อนได้เลย ลูกค้าซื้อสดได้เลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยนะครับลูกค้าจะผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 40,000 50,000 60,000แล้วแต่คันกันแล้วกัน ส่วนลูกค้าจะซื้อสดขอราคาพิเศษแจ้งเข้ามานะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ บอกลูกค้าเลยรอบนี้พิเศษมากๆพิเศษมากๆใครที่บอกว่า YM เสี่ยอ้วนขายแพงนะครับเสี่ยอ้วนมีราคา 350,000 380,000 390,000 มาให้ด้วยเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> เซอร์ไพรส์นะครับมีราคาพิเศษให้ด้วย สภาพดีไม่พอราคาประหยัดนะครับ ใครที่อยากได้สวยๆ ชั่วโมงหลักร้อยครับ ชั่วโมง 300 500 500,000 400,000 ไปปลายๆ500,000 XX นะครับ 500,000 XX ก็ประมาณ 520,000 530,000ก็ไม่แพงนะ คุณลูกค้า สนใจก็เข้ามาเลือกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับว่าYM เราจะมีเข้ามาเยอะเลยนะครับล้อโตล้อโตนะครับล้อโตเราก็มีมาเยอะเหมือนกันนะครับ YM 357A ล้อโตนะครับ520,000 บาท แล้วก็มีคันนึงที่อยากนำเสนอนะครับ คันนี้เลยครับยังไม่ได้ล้างนะครับ 400 ชั่วโมงงานนะครับ 550,000นะครับ คันใช้คันนี้ไหม ล้อโตเรามี 2 คัน อาจจะคันนี้ก็ได้ครับ 565,000 คันนี้ 550,000ครับราคาค่ากันนะครับคุณลูกค้า400 ชั่วโมงเราก็มีนะครับ เบอร์โทรนะครับ 094 706 4430 094 706 4430 นะครับแท็กเตอร์มือสอง เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีทั้งคูโบต้ามีทั้งยันม่า มีทั้งนิวฮอลแลนด์มีทั้งจอห์นเดีย มีทั้งอีซูซุมีทั้งมิตซู <laughs> คุยตลกไปงั้นแหละครับก็มีคูโบต้ายันม่านิวฮอลแลนด์นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือกนะครับอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหน โทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาเดี๋ยวเซลล์อ้วนก็จะจัดไปให้นะครับ <laughs> จัดให้นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับ ก็ว่าไปลูกค้าซื้อสดผ่อนก็ว่าไปนะครับ รถทุกคันก็พยายามคัดสภาพสวยๆนะ A B นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ A B เป็นส่วนใหญ่จริงๆแล้วรถมีหลายเกรดนะ รถมีหลายเกรดนะครับ อย่าง YM ที่ลูกค้าดูกับเสี่ยอ้วนเนี่ยเขาเรียกว่าเกรด A เป็นส่วนใหญ่นะครับเกรด B เกรด C หรือเกรดเน่าๆก็มีนะครับ บางทีลูกค้าจะไปดูเรื่องราคาอย่างเดียวต้องดูว่ารถมันสวยไหมนะครับ เวลาเราเอาไปใช้มันจะใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ ลูกค้าบางท่านก็ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการซื้อรถหนึ่งคันนะครับเราต้องใช้ไปเป็นอีก10 ปีนะครับ10 ปีนะครับไม่ใช่ปี2ปีนะครับเสี่ยอ้วนชอบย้ำประจำนะครับว่าลูกค้าจะได้ใช้เป็น10 ปีนะครับไม่ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายนะครับอย่าไปดูเรื่องราคาอย่างเดียว ต้องดูว่ารถเป็นยังไง <laughs> สภาพยังดีไหม ขาย แล้วมีวารันตีไหมนะครับ ลูกค้าอย่าไปดูเรื่องราคาอย่างเดียวนะ ดูเรื่องราคาอย่างเดียว ลูกค้าอาจจะเจ็บใจนะครับไม่ได้เจ็บใจให้ร้านนะครับเจ็บใจให้ตัวเองทำไมไม่เลือกเอาสวยๆหน่อยเพิ่มตังค์อีกสักหมื่นสองหมื่นได้ยางสวยเพิ่มตังค์อีก หมื่นสองหมื่นได้รถที่มีคุณภาพ อย่าไปมองที่ถูก ถูกถูกถูกอย่างเดียว <laughs> ถ้าถูกอย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็ได้รถที่ มันเก่ามากๆนะครับ บางที รถมันก็มีราคากลางนะครับมันมีราคาที่ต้นทุนที่ร้านซื้อมานะครับแล้วก็ขายให้ FC เขา ต้นทุนเข้ามายังไงเขาบวกกำไรนิดหน่อยเขาก็ขายแล้วร้านทั่วไปหรือเกือบทุกร้านนะครับบวกกำไรนิดหน่อยก็ขายนะครับ กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวลูกค้าไม่ซื้อ <laughs> พยายามทำราคากำไรกระติดกระติดนะครับเขาไม่ได้บวกกำไรเยอะนะครับแต่ว่ามันก็มี A B C นี่แหละครับA คือยังไง A คือรถสวย B คือรถสวยปานกลาง C D D ไม่ใช่ดีมากนะครับ D ก็คือเกรดที่แย่นะครับแย่บางทีเสี่ยอ้วนไม่ได้เอามาราคามาทำได้ต่ำจริงๆนะครับแต่ลูกค้าที่ดูรถเป็น เขาก็ไม่ซื้อให้เสี่ยอ้วนเหมือนเดิมนะครับ เอามาเสี่ยอ้วนก็มาติดมือนะครับอย่างถ้าเวลาผมเช็คให้ลูกค้านะครับ ต้นทุนการเช็คมันก็เยอะนะครับ บางทีก็ขาดทุนยับเลยนะครับ บางทีกะตั้งใจว่าจะมาขาย 200,000 ปลายๆบางทีมันก็ทำราคาไม่ได้นะครับอ่ะแนะนำมาซื้อรถ AB นะครับ AB กับเสี่ยอ้วนนะครับ อย่าไปซื้อรถเกรดต่ำมากๆนะครับทำสีทั้งคันก็สวยตอนทำสีเสร็จนะครับ แต่ว่าไปใช้งานนะครับ ถ้าไม่ได้เช็คให้กันจริงๆจังๆนะครับ ก็ซ่อมหนักมากนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะครับ ซื้อสดนะครับลดให้ซื้อผ่อน ก็ว่ากันไปสำหรับตัว EF 514นะครับเสี่ยอ้วนก็ จะราคาส่วนมากเสี่ยอ้วนคิดอยู่ที่300,000 300,000มี 2-3 คันนะ FC เวลามาดูรถจะได้ไม่บ่นให้เสี่ยอ้วน <laughs> ไหนบอกว่ามี 300,000 มีนะครับ ไม่ได้มีเยอะ303,000มี 3-4 คัน 304,000มี 5-6 คันอะไรเงี้ย ก็คละกันต้นทุนมันซื้อมานะ ลูกค้าไม่ได้ราคาเดียวกันทุกคันนะ แต่ว่าคร่าวๆก็คือถ้าเป็นตัว EF 514เสี่ยอ้วนก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 360,000 เป็นส่วนใหญ่นะ 300,000 ถึง 360,000 เป็นส่วนใหญ่ 304,000 ก็เยอะ 350,000 ก็มีนะครับ หรือลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะครับก็มาดูกันเป็นคันๆไปนะครับ ตัว40 แรงก็มีเยอะอยู่นะ ลูกค้าอยากได้บางทีเสี่ยอ้วนรีวิวไปแต่ละคลิปก็เห็นไม่หมดนะคลิปนี้เห็นรุ่นนี้คลิปนี้เห็นรุ่นนี้ก็อยากได้รุ่นไหนก็สอบถามกันอีกทีนะครับสอบถามกันอีกทีสอบถามกันเป็นคันๆไปนะครับ 094 706 4430 นะครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือ2ครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงครับสวัสดีครับ